เปิดตำนานสยองขวัญจากทุกมุมโลก
เรื่องราวลึกลับน่ากลัวเหนือจินตนาการ
สัมผัสความหลอนลุ้นระทึกในทุก EP
Real Paranormal เล่าจริงหลอนจัง
สวัสดีครับ ผมต้นกล้ารับทราบนะครับ จากช่องคืนพุธมุดผ้าห่มครับผม
สวัสดีค่ะ แนนพัชรแนนจากช่องแนนพัชรแนนค่ะ
เป็นไงครับ <laughs> มาถึงก็เป็นไงครับ รู้สึกแปลกๆนะ
ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนี่เรามาทำอะไรกันเนี่ยพี่ต้นกล้า
นั่นน่ะสิครับ หลายคนอาจจะตกใจ ผมเองก็ตกใจ
มันก็ตกใจ
ตั้งแต่คอสตูมแล้ว <laughs> ปกติผม <laughs> ไม่เคยแต่งตัวคอสตูมสไตล์นี้มาก่อน
ถูกบังคับใส่นะคะนี่
แต่แน่นอนว่าเนี่ยด้วยฉากด้วยอะไร คุณแนนคิดว่าเรามาทำอะไรกันวันนี้
เรื่องในวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายรายการใหม่ของช่อง Real ค่ะ
เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับผม ก็คือรายการใหม่เนี่ย เรามีชื่อว่า
Real Paranormal เล่าจริงหลอนจัง
นะแค่ชื่อรายการก็ น่าจะพอเดากันออกแล้วว่ารายการมันจะเป็นประมาณไหน ไม่ใช่แค่เรื่องผีอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องสยองขวัญเรื่องลี้ลับจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ย เราจะเอามานำเสนอกัน รายการเราเนี่ยรูปแบบเป็นยังไงบ้างครับคุณแนน
พี่ต้นกล้ารายการใหม่ของเรานะคะจะมีเป็นธีมค่ะไม่ใช่เอาแค่เรื่องผีมาเล่าธรรมดานะคะอย่างที่พี่ต้นกล้าบอกไปมีทั้งเรื่องราวลึกลับน่าขนลุกสยองพองขนมากมายและที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเราจะมีการแบ่งกันค่ะพี่ต้นกล้าจะรับบทรับผิดชอบโซนประเทศฝั่ง
ครับ ตะวันออก
และสำหรับแนนนะคะก็รับผิดชอบประเทศฝั่งตะวันตกทั่วทั้งทวีปเลยค่ะ
แล้วในแต่ละ EP เนี่ยเราก็จะนำเสนอกันคนละหนึ่งเรื่อง อย่างที่คุณแนนบอกไปเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
คนละหนึ่งเรื่องละเอามาคอนทราสต์กันเลย ว่าแบบว่า2เรื่องจาก2มุมโลกเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง มานำเสนอกัน
อยากฟังแล้วเนี่ยค่ะ
Feel ที่พี่พูดมามันเหมือน feel แบบ Ghost Battle ไหมคะ
ประมาณนั้นเพราะว่าเรื่องที่แนนเตรียมมาเนี่ยก็คือจะเอามาปะทะกับของพี่ต้นกล้าเลยเอามาดูกันว่าของใครเด็ดกว่ากัน
ใช่ ส่วนของผมเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันก็คือแบบปกติเราที่เราทำมาอยู่ทุกวันจนถึงทุกวันเนี้ยเราไม่ได้เป็นเชิงแบบว่ามีการ compare contrast กันเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นมุมมองมิติใหม่ๆดีเหมือนกันว่าแต่ละเรื่องของแต่ละคนเนี่ยมันจะขนลุกซู่ซ่าต่างกันแค่ไหน
ค่ะแล้วด้วยความที่มันก็ต่างประเทศต่างโซนทวีปกันเลยเนาะมันก็จะให้ความรู้สึกที่ต่างกัน
ทีนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยนอกจากเราจะเล่ากันคนละหนึ่งเรื่องแล้วเนี่ยที่สำคัญคือเรายังมีธีมใช่ไหมครับ
มีธีมค่ะเพราะว่าเราทั้งสองคนนะคะจะได้รับมอบหมายมาให้ไปหาเรื่องราวที่มันมีความเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละ EP ค่ะอย่างเช่นถ้ารอบนี้นะเรามาธีมโรงเรียนผีสิงเนี่ย เราก็จะไปหามานะของแนนก็อาจจะไปหาโรงเรียนผีสิงฝั่งตะวันตกพี่ต้นกล้าก็ฝั่งตะวันออกอ่ะ
ผม ใช่ ซึ่งผมเนี่ยปฏิญาณตนไว้แล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเอ้ยปกติผมจะเล่าแต่เรื่องผีญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ แต่พอผมมาที่นี่เนี่ยผมก็ถือโอกาสได้ research ไปด้วย ผมก็จะไปหาเรื่องผีจาก อินโดนีเซีย เรื่องผีจากฟิลิปปินส์หรือว่าจะออกไปทางอินเดียออกไปทางทิเบต มันจะกว้างขึ้นเยอะ ผมก็จะได้ศึกษาหาข้อมูลอีกเยอะ
พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกัน ตื่นเต้นไหมคะ
สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน ที่แบบว่าปกติแล้วเราทำรายการเราอยู่กับเรื่องผีเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราสรรหาคนที่เราจะอยากจะคุยด้วยอยู่ตลอดเวลา เราอยากจะได้ยินเรื่องใหม่ๆ และยิ่งเป็นเรื่องฝั่งที่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปคุยได้เข้าไปค้นนะเนาะฝั่งตะวันตกอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เออ เราก็เหมือนได้โอกาสมานั่งฟังเรื่องผีเหมือนกันในมุมมองแบบนอกจากคนเล่าแล้วยังเป็นคนฟังอีกอ่ะ
อืม
มันดีนะ
อันนี้นะขอเสริมนิดนึงอ่ะพอดีว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นแฟนคลับรายการคืนพุธอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็นั่งฟังคลิปพี่ต้นกล้าอยู่แล้วนะคะนี่เป็นโอกาสครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับพี่ต้นกล้าตื่นเต้นมากที่จะได้มานั่งฟังพี่ต้นกล้าเล่าเรื่องผีเล่าเรื่องสยองอย่าง close up แบบนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะรู้สึกแบบแนนเหมือนกันไหมเนี่ยรู้สึก <tsk> ตื่นเต้นอ่ะ
สงสัยต้องให้กล้องซูมมาใกล้ๆครับจะได้แบบ close up ซึ่งปกติผมได้ข่าวว่าคุณแนนเนี่ยก็คือจะทำแต่คลิปอาชญากรรม หรือจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าคดีฆาตกรรมอะไรอย่างนี้
ถูกต้องค่ะเพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบฟังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะ เพิ่มจักรวาลตัวเองขยายจักรวาลตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นด้วย
ฮะ
เพราะว่าเรื่องราวอาชญากรรมคดีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องผีเรื่องอะไรที่มันยังพิสูจน์ไม่ได้มันก็อยู่ในขอบข่ายเดียวกันนะคะ
อืม
สนใจแล้วก็การที่ได้รับมอบหมายหน้าที่นี้นะสัญญาเลยว่าจะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะเพราะว่านั้นก็อยากจะให้พี่ต้นกล้าเห็นด้วยว่าคนที่มีความรู้ความสนใจในเรื่องคดีอาชญากรรมเนี่ยก็สามารถมานั่งเล่าเรื่องผีได้แล้วก็แนนจะทำให้พี่ต้นกล้าเห็นว่าฝั่งแนนที่แนนเลือกมาเอามาปะทะกับพี่ต้นกล้าในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เด็ดไม่แพ้กัน
อืม อืมรอติดตามชมเลยครับ ผมนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะ
ผมอะ อยากให้หมอตังเจอผีมากเลย
โอ้ย อันนี้แนนก็อยากเหมือนกันค่ะ
เมื่อไหร่เขาจะเจอสักทีหนึ่ง
ต้องมีการทำพิธีอัญเชิญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แต่อันเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาจัดรายการที่สถานที่แห่งนี้ เพราะสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาก็ใช้สถานที่นี้จัดรายการเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาไม่เคยเล่าเรื่องผีนี่ เราก็ถือโอกาสว่าเราพอเราเล่าเรื่องผีที่นี่ไปเรื่อยๆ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 เนี่ย
อืม
มันอาจจะปลุกพลังงานบางอย่างในบ้านหลังนี้ขึ้นมา
เป็นไปได้
แล้วแบบสักวันตังก็เจออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เหงื่อตกแล้วค่ะล่าสุด
ที่มันทำรายการผีกันเคยมีประสบการณ์ที่เจอเรื่องผีอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
อืม
คุณแนนเคยเจอคือผมเนี่ยเจออยู่แล้วผมเล่าว่าผมเจอเนี่ย
อืม
ไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วผมอยากฟังของคุณแนนบ้าง
ของแนนนะ อยากจะบอกว่าเชิงเจอแต่แนนว่าผีอะเคยช่วยชีวิตแนน
เหรอ
ใช่
ช่วยชีวิตยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้ไม่ธรรมดาค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ3-4 ปีที่แล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแนนกับน้องชายนะไปดำน้ำไปทริปดำน้ำก็จะไปอยู่บนเรือประมาณ1 อาทิตย์ค่ะ
ที่ไหนฮะ
แถวอันดามัน
อืม
ใช่ก็จะไปอยู่บนเรือกันประมาณ1 อาทิตย์แล้วทีนี้มันก็มีคืนหนึ่งพี่ต้นกล้าเชื่อไหม ก็เล่นอะไรกันนะก็เข้านอนแยกย้ายกันเข้านอนโดยที่ห้องนอนอ่ะมันจะอยู่ใต้ท้องเรือเลยเรือนั้นมี3 ชั้น อยู่ใต้ท้องเรือเลยเข้านอนเรียบร้อยแล้วแล้วซึ่งวันนั้นอ่ะแนนต้องตื่นไวเราไม่ทราบว่าไม่รู้พี่ต้นกล้ากับคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะเวลาที่ต้องทำอะไรที่ต้องตื่นไวอ่ะแนนจะพยายามนอนไม่เหมือนปกติ วันนั้นอ่ะแนนนอนเอาหัวกลับมาที่ฝั่งเท้าอ่ะเอาหมอนมาที่ฝั่งเท้าแล้วก็นอนเพราะว่าถ้าเรานอนไม่ปกติเราจะตื่นไวอันนี้สำหรับแนน
อืมอืมอืม
คืนนั้นอะนอนอย่างนั้นแต่ตื่นมาอีกทีเชื่อไหมพี่ต้นกล้า แนนอะขึ้นไปอยู่ดาดฟ้าของเรือ
เหรอ
ตื่นมาบนดาดฟ้าของเรือ
มีใครหิ้วมาไปเราไปหรือเปล่า
ไม่ ทฤษฎีเดียวที่เป็นไปได้ก็คือนอนละเมอ
ละเมอ
ละเมออยู่กลางมหาสมุทรกลางคืนดึกๆแต่ว่าแนนอะเดินบันไดเดินตามระเบียงเรือไปขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ตกเรือ
ค่อยๆเลาะ แล้วได้ไปดูไหมว่าแบบทางเดินมันแคบแค่ไหน
ทางเดินก็คือว่าถ้าล่วงปุ๊บก็คือล่วงทะเลปั๊บไม่มีใครบนเรือจะรู้ว่าแนนหายไปแล้ว
เหรอ
เราซึ่งตอนนั้นอะคือแนนบอกก่อนว่าแนนไม่เคยมีประสบการณ์นอนละเมอมาก่อนตั้งแต่ก่อนหน้าและหลังจากนั้นอันนั้นเป็นครั้งเดียวในชีวิตแล้วไปละเมอบนเรือกลางมหาสมุทรในความมืด
อืม
3 ชั้นเดินวนไปมารู้ตัวอีกทีอยู่ข้างบนสุดไม่ล่วงลงไป
เหรอ
ซึ่งมารู้เอาทีหลังค่ะพี่ต้นกล้า
อืม
เพราะว่ามีพี่ๆเขาบนเรือนะตอนนั้นนะก็มาบอกให้ฟังทีหลังว่า ตรงที่เราไปจอดเรือนอนกันตรงนั้นน่ะ ใต้เรือตรงนั้นน่ะมันเป็นสถานที่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุ เคยมีเรือนักท่องเที่ยวเหมือนประมาณเรือนักท่องเที่ยวจมอับปาง มีผู้เสียชีวิต30คน
อืม
ติดอยู่ในซากเรือตรงนั้นที่เขาต้องลงไปช่วยกัน
อืม
แล้วแนนไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่า คือส่วนตัวแนนไม่ได้รู้สึกว่าประสบการณ์นี้มันน่ากลัวแนนรู้สึกว่าแนนโชคดีมากอันนี้เรื่องจริงเพราะแนนตื่นเช้ามาแนน มากกว่าตกใจคือแนนงงมากที่แนนรอดมาได้ยังไงนิดเดียวเท่านั้นพี่ต้นกล้าถ้าแนนเดินผิดนิดนึงแนนล่วงทะเลไปเลย
เออ
เนี่ยแนนรู้สึกว่าไม่พลังงานบางอย่างอะปกป้องแนนช่วยแนนไว้วันนั้น อืม
หรือว่าถ้าวิเคราะห์เป็นในเชิงแบบผีๆเลยนะอันนี้ผมจะแบบฟุ้งๆมโนเลยนะก็คือ
อืม ค่ะ
ที่ตรงนั้นมันเคยมีคนตาย
ค่ะ
แล้วคนที่ตายในทะเลเนี่ยมันก็เป็นคือเขาไม่ได้ตายอย่างสุขสบายแน่นอนเขาอาจจะเสียชีวิตแบบว่าไม่ได้อยากจะเสียชีวิตอะเขาไม่อยากไป
ใช่ ค่ะ
เขาแล้วเขาอาจจะไปไหนไม่ได้เขาเห็นพี่แนนมาเขาเห็นคนมาเขาก็เลยพยายามจะเรียกพี่แนนให้ลงมา
อืม
แต่พี่แนนมีบางสิ่งบางอย่างที่ยื้อพี่แนนเอาไว้ให้อยู่บนเรือพี่แนนก็เลย
ไปได้เป็นไปได้ อืม คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ได้แต่เดิน อยู่รอบๆแล้ว
ค่ะ
มันอาจจะเดินไม่ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าเดินวนกี่รอบ
ใช่
นานกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเพราะทุกคนบนเรือก็น่าจะหลับ
ค่ะ
รู้แค่ว่าเช้าขึ้นมาคือไปอยู่ข้างบน
ใช่แล้วทุกคนบนเรือแนนพูดกับทุกคนบนเรือเลยนะว่าแนนขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไงแล้วแนนไปเดินอยู่ตรงนั้นได้ไงไม่ล่วงไม่มีใครเห็นเลยเหรอไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ทุกคนหลับ
อืม อืม
แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆวันนั้นค่ะ
เออ ตัว ตัวตายตัวแทนหรือว่าอาจจะหาเพื่อนไปอยู่ด้วยหรือยังไงก็แล้วแต่
เป็นไปได้ เป็นไปได้หมดเลยอ่ะแล้วไหนๆก็เล่าให้ฟังแล้วขอฟังเป็นบุญหูหน่อยเหอะพี่ต้นกล้ามา
ฮะ <laughs>
จัดมาสักเรื่อง
เออเอาเรื่องไหนดีนะเอาเรื่องสั้นๆแล้วกันผมเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่บ้านผม คือที่บ้านผมเนี่ย story มันมีมากมายหลาย spin-off มากแล้ว มีหลายคนเจอไม่ใช่มีแค่ผมตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อบ้านมันเป็นบ้านซื้อไม่ใช่บ้านเช่าแล้วชื่อเจ้าของบ้านเป็นชื่อผมเราเป็นเจ้าบ้านอะ
อืม
แล้วพอตอนแรกเราไปไม่ได้มีคนเจอเขาเรียกว่าเราไป มันเริ่มมีคนเจอบอกพี่เนี่ยหนูตอนนั้นหนูนอนอยู่ตรงนี้หนูได้ยินเสียงคนเดินตรงนู้น อะไรเงี้ยเขาแบบเฮ้ยจริงเหรอมันอาจจะเป็นเสียงลมเสียงอะไรหรือเปล่าแบบบ้าพี่เสียงลมเสียงอะไรหนูนอนอยู่ตรงโซฟาซึ่งโซฟาอยู่ติดกำแพงหนูนอนอยู่ตรงโซฟาหนูได้ยินเสียงเท้าอ่ะวิ่งรอบๆตัวแบบตึ้ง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 วิ่งรอบๆตัวทั้งที่โซฟาติดอยู่กับกำแพงมันเป็นไปได้ไง
อืม
ซึ่ง ผมก็เลยคิดว่าอ๋อหรือว่ามันอาจจะเป็นคนที่เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ อย่าเรียกว่าคนเลยมันอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นคนมาก่อนน่ะ
เออ
วิ่งรอบแล้ว แบบมันอาจจะวิ่งแบบวิ่งไปบนกำแพงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตอนนั้นเราก็แบบคิดไปงั้นนะเนาะแต่ไม่ได้เราเป็นเจ้าบ้าน จะมีผีเนี่ยก็ขอให้ ช่วยกันทำมาหากิน เราอยู่สุขสบายเรา happy บ้านเราก็จะดีคุณก็จะมีพลังงานที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าตั้งใจจะเปิดดีล จนกัน
ดีลกับอดีตคน
เปิดดีลกับอดีตคนตอนแรกเราก็คิดอยู่ตลอดว่าแบบว่าเอ้ยถ้าคุณมาเนี่ยถ้าเราสบายคุณก็สบายนะถ้าเรามีเงินเราก็ซื้อของมาให้คุณได้นะเราก็เอาผลไม้ไปให้คุณแบบเราก็ไหว้คือมันคือการดีลกันอะ
โอเค
win-win อะ
ค่ะ
ไม่งั้นก็ถ้าสมมุติว่าคุณยังจะดุต่อไปเราก็จะหาพระมาไล่หา ไอ้หมอผีมาปราบอะไรเงี้ยตอนนั้นเราคิดถึงอย่างนั้นจนกระทั่งแบบว่าเขาก็มาให้เราเห็นซึ่งตอนที่เขามาให้เราเห็นเนี่ยเขาก็นั่งอยู่บนตู้
โอ
เอา
้ เอาเป็นตัวเลย
ขาสองข้างห้อยมาแล้วก็เอาขาเนี่ยเตะตู้ตึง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 ตรงนั้นเราก็เลยดุ้งตื่นขึ้นมาทีนี้เราก็ดิววันนั้นเราไม่ได้ดิวนะเราตั้งใจเราพูดความในใจไปหมดจนกระทั่งแบบว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่
อื ม
แต่เขาจะมาเรื่อยๆ ให้เรารู้ว่าเขายังไม่ไปไหนนะ เขายังอยู่นะ มันก็จะมีบางวันที่ผมมานอนอยู่ผมเลี้ยงแมวที่บ้านมีแมว4ตัว แล้วเวลาเรานอน แมวมันก็จะมานอนแบบนอนติดกับตัวเราอะนอนขดอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยตอนนั้นผมจำได้ผมไม่ได้เปิดทีวีผมเปิด iPad นอนดู Netflix ตั้งเอาไว้ อันนี้ก็ลูบแมวไปอยู่งี้ลูบแมว หน้าเราก็หันดูจอนะลูบแมวไปลูบแมวไปจนกระทั่ง เฮ้ย ขนแมวไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่หว่า
อ
ค่อยๆลูบไป
ืม
เอานี่ผมคนนี่ แล้วมันเป็นผมคนแบบมันเป็นผมคนแบบสยายยาวไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ พัก แล้วเราก็พลิกตัวคือพลิกตัวแบบไม่ได้หันไปหาเขานะคือเราแบบรู้แล้ว แล้วเราก็ หลับไปเลย ซึ่งอันนั้นอ่ะขนหัวลุกมากความรู้สึกจริงๆคือขนหัวลุกมาก
แต่วันนั้นคือจบได้ด้วยดี
แต่วันนั้นคือจบได้ด้วยดีเพราะว่าอย่างน้อยคือแบบมันยังอยู่ในระหว่างกลางซีรีส์มันยังมีเสียงเงี้ยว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 อยู่แล้วเราก็
อ่า ค่ะ โหแล้วพี่หลับลงไปได้ยังไงอะ
เราชิงหลับก่อนคือมันจริงๆมันก็
อ๋อชิงหลับก่อนจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่เราชิงหลับก่อนเราจะเห็นเราแค่แบบสัมผัสเรารู้แล้วว่า
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่แล้วถ้าเราตื่นอยู่วันนี้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวได้เห็นแน่
อืม ถือว่า คลาดกันไปนะ
<laughs> อันนี้ยังแค่แบบ
ไม่เบา
ยังแค่เล็กน้อยในส่วนของ
อันนี้เรียกได้ว่า
เรื่องบ้าน
น้อยกว่าน้ำจิ้มสำหรับสิ่งที่เราจะเอามาให้
EP 0ยังน่ากลัวขนาดนี้เลยอยากรู้ว่าพี่ยังมีเรื่องราวอะไรที่ยัง อุบอิบไว้อีกเยอะไหมคะ
โอ้ อันนี้เทียบไม่ติดค่ะที่เล่าวันนี้เทียบไม่ติดบอกได้คำเดียว
หลังจากนี้นี่น่าจะมีเข้มๆเดือดๆเยอะแน่นอนแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ปกติแล้วเราจะไม่ได้มีโอกาสหยิบยกขึ้นมาเล่าในรายการที่เราทำอยู่เท่าไหร่ เพราะนั้นถ้าใครเขาเรียกว่าถ้าใครอยากติดตามต่อก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง Real วันนี้ถ้าคุณไม่กด subscribe คุณก็อาจจะโดนไม่ Real ไปถึงที่บ้านคุณ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ช่วยขำนิดนึงก็ได้ครับ ถ้าคุณ
และไม่ใช่แค่นี้นะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้ค่ะ เราจะออก EP ใหม่ EP ที่ 01 มาแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามช่อง Real ช่องนี้ ขอเชิญชวนค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาติดตามช่องเรานะคะสำหรับวันนี้มาหาคุณผู้ชมเท่านี้แหละค่ะ เรามาทำพิธี อำลาคุณผู้ชมกันดีกว่า
อำลาครับอำลาอ้าวทุกคนพร้อมกันนะครับ หยิบเทียนที่บ้านของท่านมา เจอกันใหม่โอกาสหน้า โอไดชินิ
โอไดชินิ